ทุกคนต้องเป็นหนึ่งโลก
อาถรรพ์แก๊งหิ้วหวีใครก็ตามอายุสามสิบอาถรรพ์แก๊งหิ้วหวีคือจะต้องมีโรคอัปเดต
เลือกอะไรคะ อยากอยากเที่ยแล้วหนัก
เอออัปเดตแค่นี้พอ
เออ แฟนแบบว่าให้โอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ใช่ค่ะ ปีนี้เป็นทั้งปีเลยเรียกได้ว่าเป็นเป็นปีที่แฟนคลับให้โอกาสด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยจริงๆเลยค่ะทุกรูปแบบสายงานเลยแบบทำมาหมดแล้วในปีนี้
เออ
เอแคร์คิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงถึงถึงเขาถึงให้โอกาสเอแคร์ขนาดนี้
อืมเพราะว่าหนูว่าด้วยด้วยว่าจังหวะต่างๆด้วยอย่างเงี้ยความพร้อมต่างๆเงี้ยทำให้ให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเล็งเห็นเราในเรื่องของการอ่ะร้องเพลงเรา entertain ได้ในเรื่องการแสดงเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยงานในรูปแบบต่างๆในวงการบันเทิงเงี้ยเราก็เลยมีโอกาสได้ทำมากกว่าคนอื่นในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างปีนี้คือผลงานละครเราต่อเนื่องมากทั้งหนังทั้งละคร
ต่อเนื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นแบบ character มันหลากหลายมาก
character หลากหลายค่ะก็เป็นการพลิกบทบาทในหลายๆเรื่อง <laughs> เป็นการ challenge ความสามารถในการแสดงมากๆมีการแบบว่าใช้น้ำตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็หลายบทบาทจริงๆค่ะก็เรียกได้ว่าเอางี้ก่อนถ้าสมมติว่ามีผู้กำกับท่านไหนเชิญเราไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็ยินดีไปหมดเลยแล้วก็คือแบบไม่ไม่เคยแบบปฏิเสธเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันมันมันคือโอกาสอะสิบปีมีครั้งหรือเปล่าหรือก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันนี้ถ้าโอกาสมันเข้ามาหนูก็ไปแสดงได้หมดเลยถ้าถ้าหนูว่างนะ
อ่าอ่า
หลายๆคนบอกว่าโอ้โหไปก็ไปแจมๆก็นั่นแหละมีคิวแค่นั้นแหละ
อ้าวจริงเหรอ
ก็ยังดีกว่าไม่ไปเอออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไปหมดไปได้
เพราะหลายคนบอกว่าเราบอกว่าเราไปแสดงแต่พอออกมาปุ๊บอ้าวเอแคร์ไป
ไปไปแจมแจมใช่
อ่ะอย่างทอประกายแสดเราออกมาสอง อี พี แรกแล้วเราก็ลงจักรยานแล้วก็ไปเลย
ใช่แล้วก็ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างแบบโดยเฉพาะหนังแบบตระกูลของพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปแบบแจมแจมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรามีคิวแค่นั้นแล้วเราก็บอกพี่พจน์ว่าเออเราตายเลยก็ได้นะพี่พจน์
จริงเหรอ
เดินออกมาเล่นฮาตลกเสร็จปุ๊บพี่เขียนบทให้หนูตายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำลายตัวละครไปเลย
เออทำอะไรตัวละครไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีเวลาแค่นั้นแต่ว่าก็อยากไปอยากไปร่วมจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปได้หมด
ไม่แต่ว่าแต่หลายคนมองในมุมกลับกันว่าระดับเอแคร์ทำไมถึง
อืม
เขาเรียกเจ้าของหรือผู้จัดให้บทมาแค่นั้นเองเหรอ
แล้ว ให้น้อยจังอะไรอย่างงี้
อืม จริงๆหนูว่ายินดีมากกว่าจริงๆชอบมากที่แบบไปแจมแจมไปเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออแสดงว่าเป็นที่ตัวเราใช่ไหม
ใช่เป็นที่ตัวเราด้วยเป็นหลักๆเลยคือเราชอบไปแจมชอบไปแบบไปแอบแอแค่นั้นแบบบทชาวบ้านแบบบทขี้เสือกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะแค่นั้นเลย
ถ้าบทยาวๆมีติดต่อบ้างไหมคะ
บทยาวๆมีค่ะคือที่รับล่าสุดก็คือน่าจะเป็นใจซ่อนรักที่เพิ่งจบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเรียนรู้กันการทำงานในวงการละครเนาะ ซึ่งมันมันขัดจาก YouTube เรามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็เรียนรู้ว่า ถ้ารับเรื่องต่อไปเราคงจะหาเวลาให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่งั้นเราจะเหนื่อยคือช่วงนั้นมันก็เหนื่อยมากเพราะว่างานใน YouTube หนูก็หนักพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบว่าเชื่อไหมว่าหนูมีรายการชื่อว่ารายการหาทำใน YouTube ในช่องหนูเป็นรายการทำอาหาร หนูถ่ายเที่ยงคืนนะเบื้องหลังความฮานั่นคือหนูถ่ายเที่ยงคืน
กินข้าวตอนเที่ยงคืน
ใช่
ไอ้ที่นั่งหน้าบ้านอ่ะนะ
ไม่ไม่ที่ทำรายการทำอาหารทำครัวค่ะที่หลิงออมก็ไปออกกันนะเออนั่นแหละคือจะบอกว่ารายการนั้นอ่ะจริงๆบางเทปถ่ายเที่ยงคืนเลยเพราะว่าเวลาชีวิตมีแค่นั้น
อ่า
พอเที่ยงคืนปุ๊บตีสามอาบน้ำสระผมปุ๊บตีสี่ไปกองละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นไม่มีเวลาช่วงไหนที่จะไปจำบทละครเลย โทษนะคะเวลาที่จำบทคือเวลาอึตอนเช้า คือต้องรีบเปิดบทเลยแล้วรีบจำรีบจำอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดโมงเริ่มถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่น
อ่า
เออ
น่ะคือคือการเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเราจะต้องทำงานวงการซีรีส์ทำงานละครเนี่ยคือเราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูว่าไม่ค่อยมี
แต่ว่าเขามองในมุมเก่าอย่างเมื่อกี้พี่ถามว่าทำไมผู้จัดให้บทเราแค่นี้ทั้งๆที่รู้สึกว่าเป็นระดับเอแคร์ควรจะได้เล่นละครยาวหรือมีบทมากกว่านี้แต่เป็นที่ตัวเราเองเพราะว่า
อืม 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 ค่ะ เป็นที่ตัวหนูเองเลยเพราะว่าหนูมีคิวน้อยมาก อืม แต่อยากทำ
เออ
พอมีเวลาน้อยๆแบบนี้อย่างที่บอกว่านอนน้อยเหมือนกันกระทบสุขภาพไหมคะ
อืม อืม ห่วงสุขภาพมากครับ โดยเฉพาะอายุใกล้สามสิบอุ้ยพูดเหมือนจะมี product ขึ้นมาตรงนี้เลย แต่ไม่มีนะคะ <laughs> ทำงานเยอะแต่ยังไม่โทรมเลยค่ะ
มีใครอินสิคะ
เพราะว่าไอ้แค่มีตัวนี้ค่ะ อย่างเงี้ย คือจริงๆห่วงสุขภาพตัวเองเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคน plus size เราเป็นคนที่อายุน้ำหนักเยอะเนาะ คนก็จะห่วงเรื่องเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าโรคต่างๆเนี่ยตรวจเช็คทุกปีไม่มี แต่สิ่งที่มีแต่ตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเครียดคือเรื่องของภาวะการพักผ่อนน้อย เพราะอย่างที่เล่าตารางชีวิตคือหนูแบบชีวิตสวิงมากเลยอย่างเงี้ย ล่าสุด เป็นงูสวัสด์อายเพื่อนมากไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะเป็นงูสวัสด์มันรู้สึกว่าเป็นโรคแบบว่าอีนี่นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อภูมิแพ้
อ่า
เออมัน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 พักผ่อนน้อยอันนั้นคือสัญญาณเตือนรู้สึกว่าเออเราต้องนอนให้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อ่าฮะ
ตรงนี้เล็กๆประมาณเหรียญบาท แต่ก็เล่าให้มันใหญ่นะเล่าให้เพื่อนฟังอุ้ยเป็นทั้งหลังเลย จริงๆไม่แค่นี้เหรียญบาทประมาณเท่านี้
อ่ะ
อ่าไม่ไม่พันรอบตัวในฟิลนี้
<laughs> ไม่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 มีพันไม่มีพัน
ยังไม่ถึงเหรอ
แต่เล่าว่าเล่าให้เพื่อนฟังว่าเกือบพันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแค่นี้
อ๋อ
ให้ให้ดูใหญ่เข้าไว้ให้ดูใหญ่เข้าไว้
เออให้ดูใหญ่ให้ดูใหญ่ไปปรึกไปปรึกษาหมอลง story หาหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็น
เพื่อก็ขำเพื่อ
อ่า
แสดง
ให้กินสมุนไพร
แสดงว่ามันเป็นก็มันเป็นสัญญาณแล้วว่า
สมุนไพร
เป็นสัญญาว่าเราใช
ภูมิภูมิแพ้
่
ภูมิคุ้มกันระบบพร่องหมายถึงว่าเป็น
ใช่คือก่อนหน้านี้หนูอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแข็งแรงมากเพราะเราเป็นเด็กไงเราอายุยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราใกล้สามสิบปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออร่างกายมัน ใจเราไหวแต่ร่างกายเราไม่ได้ไหวเท่าเหมือนตอนที่เราเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเริ่มแบบดูแลตัวเองมากขึ้นในการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ถามถึงเรื่องโรคภัยล่ะไอ้แขกกลัวไหมเพราะว่าคนรอบตัวเราจริงๆก็เกิด
อืม
เพราะว่า
หลายอย่าง
อืม
มันมีอาถรรพ์แก๊งหิ้วหวี
ใช่อาถรรพ์แก๊งหิ้วหวีใช่
ทุกคนต้องเป็นหนึ่งโรคที่
ใครใครก็ตามอายุสามสิบอาถรรพ์แก๊งหิ้วหวีคือจะต้องมีโรคอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้
รุนแรง
อ่า
เราก็เราแวดระวังกันว่าใครจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกอะไรคะ
อย่างอย่างมีเขาเป็นโรคเกี่ยวกับตับใช่ไหม
เออ เออพี่มิกเป็นตับเนาะพี่ตูน
กะทิอ่ะตูน
กะทินี่จะเป็นเรื่องของแบบว่าความวืดวืดหลับได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ตูนน่าจะเป็นมะเร็งเอแค่น่าจะเป็นสิวก็พอแล้วล่ะ <laughs> สามสิบเป็นสิวหัวช้างพอละ
หนักแล้วเนาะโอเคแล้วหนัก
อัปเดตแค่นี้พอ
เออ
อ่า
อืม
เรามีกังวลไหมเพราะวันนั้นที่อัดคลิปแล้วหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นอาถรรพ์
อุ้ยกังวลจริงๆจริงๆเรื่องเนี้ยเพิ่งคุยกันในวงสนทนาเมื่อวันก่อนเองนะว่าอายุสามสิบเราจะเป็นโรคอะไรไหม
เออ
อย่างน้องน่ารักก็เคยบอกว่าไม่เกี่ยวหนูติดคุกไปแล้วหนูถือว่าหายกัน
อ๋อเหรอเป็น
หนูใช้ภาวะความเครียดไปหมดแล้วเออเออหนูติดคุกแล้วหนูต้องไม่มีโรคตอนสามสิบหนูบอกอุ้ยอินาราติดคุกแล้วก็ไม่มีโรคแล้วโอเคแล้วกูจะเป็นอะไรดีวะขอให้เป็นสิวหัวช้างก็พอแล้วตอนอายุสามสิบไม่อยากเป็นอะไรแล้วอ่ะกลัว
อาถรรพ์เหรอแก้อาถรรพ์ไหม อ่า มีคุยกับเอิร์กไหมว่าเอิร์กเธออยากเป็นโรคอะไรก่อน
พี่เอิร์กนี่เป็นคนที่กลัวเรื่องสุขภาพที่สุดในโลก
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอที่สุดในโลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนกลัวหมดอ่ะแม่ไม่มีใครอยากเป็นโรคอ่ะอืม
การการที่มันมีอาถรรพ์เป็นอย่างเงี้ยเรามีการไปทำอะไรไหมปรึกษาหมอหรือว่าไปบนหรืออะไรไหมถ้าจะ
อืม ก็ไม่ถึงขั้นบนแต่ว่าเรียกได้ว่ามีการปั้นหุ่นตัวเองสำลิดไปแล้ว <laughs> เอาอะไรก็ตามให้ไปลงที่หุ่นอย่าลงที่เราเออ
เอาเหรออ๋อแก้เคส
แก้เคล็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันทำให้พอขึ้นเลขสามมันทำให้วิถีการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนไปแค่ไหน
ปรับเปลี่ยนมากขึ้นค่ะก็เรียกได้ว่าไม่มาก <laughs> คือคนน่ะเนาะมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาคือหนูยังไม่ได้เป็นโรคอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าใจนึงก็แบบหรือว่าเราก็เตรียมตัวเองไว้นั่นแหละพักผ่อนให้มันพอดื่มน้ำอาหารครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ได้แต่คิดเออเออ
มันแป๊วๆใช่ไหม เพราะเพื่อนในแก๊งเรา
อืม
ทุกคนได้ได้รับโอกาสได้รับสิทธิ์นั้นทันที
ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคไงอืม
เออ
แล้วเรามันมันปรับได้จริงๆใช่ไหมแค่เพราะว่างานมันก็เข้ามาด้วยแต่ว่าสิ่งที่เรา
ปรับได้มากเลยค่ะอย่างอ๋อ เดือนนี้ที่ผ่านมาทั้งเดือนเลย หนูมีปัญหาด้านกล่องเสียงซึ่งตอนนี้คำค้นหาใน TikTok อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเอแคร์เป็นมะเร็งเอแคร์ป่วยเป็นอะไร
อ่ะ
แถลงตรงนี้คือหนูมีปัญหาด้านกล่องเสียงคือหนูอะสัปดาห์ที่แล้วคือหนูไม่มีเสียงในการพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูต้องไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยตลอดสองปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนใน
อ่ะ
TikTok ก็พฤติกรรมแปลก
วิเคราะห์ไปเรื่อย
ไม่ถ้าพูดเฉยๆไม่ไม่กดตะกร้า
เออ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละมาเลยยอดมาเลยคือเราต้องอินแล้วเวลาเราไลฟ์ที่สองชั่วโมงแล้วไลฟ์มาสองปีเต็มอ่ะแม่
เออ มันเจ็บผ่านน้ำมันก็กระทบ
ใช่เขาเรียกอะไรกล่องเสียงมันขึ้นเป็นตุ่มแล้วอ่ะอีกนิดเดียวต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการวางยาสลบและผ่าตัดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่อยากไปถึงตรงนั้นก็เลยใช้วิธีการกินยาก่อนเริ่มแรกกินสเตียรอยด์ครั้งละสี่เม็ด เดือนที่แล้วเนาะที่ขึ้นคอนเสิร์ตตันไฟตันไม่หายต้องฉีดสเตียรอยด์เข้าเส้นสามเข็มซึ่งจริงๆเขาเขาฉีดเข็มนึงก็เก๋แล้วอะหนูสามเข็มฉีดปุ๊บโอ้โหไข่เขยนี่คันเลยนั่งคันเลยอุ้ย
ใครอะไรจะพูด
ไข่อันทะมันคันอะเคยเคยฉีดไหมมันจะคันทั้งตัวแบบอุ้ยมันวืด
ยิบยิบเหรอยิบยิบเหรอ
มันมามันยิบเลยมันยิบเลย มันยิบปุ๊บก็ยังไม่มาก็ยังรักษาอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าหมอบอกว่างั้นด้วยตามน้ำหนักจริงๆต้องกินสิบสองเม็ดซึ่งหนูอ่ะกินยาสิบสองเม็ดมันดูน่ากลัวไงหนูก็เลยพยายามหนีมาโดยตลอดอย่างเงี้ยรอบนี้หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูจะยอมกินสิบสองเม็ดต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินปุ๊บหมอบอกว่าแต่ถ้ากินน่ะ ต้องช่วยหมออย่างหนึ่งคือให้เงียบปากสี่เดือนเต็ม หนูบอกอ้าวแล้วอาชีพหนูอยู่ตรงนี้ให้หนูทำอะไรอ่ะสี่เดือนเต็มอ่ะ
มันมันมันคืออุปกรณ์หากินนะ
ก็ใช่ก็เลยแทบทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามบอกว่างั้นโอเคงั้นหนึ่งเดือนเนี้ยจะพยายามไม่พูดหนึ่งเดือนเนี่ยเดือนตุลาเนี้ยพยายามไม่พูดเลยไม่รับงานไม่ทำงานอะไรเลยลงแต่คลิปเก่าๆรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยวิเคราะห์ไปว่าเราเป็นโรคร้าย
ใช่อืมแต่ว่าตอนนี้เสียงกลับมาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะมีเสียงแล้ว
เป็นจริงหรือเปล่า
อืมจะโปรโมทเพลงใหม่เพลงอะไรทำซินอักเสบทุกอย่างเงี้ยหรอ ไม่มีเพลงใหม่ไม่มีโปรโมทเพลงทั้งนั้น
เอออะไรอย่างงี้พอพอมีปัญหาเรื่องเส้นเสียงมันเพิ่งกลับมาไม่กี่อาทิตย์แค่อาทิตย์ที่แล้ว
อืม อืม
แล้วมันจะมีทันคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าแล้วเหรอ
อาทิตย์หน้าต้องทันแน่นอนค่ะก็คือไม่พูดเลยตอนนี้เลย
จริงๆเราก็พูดไม่หยุด
ไม่เออระหว่างทางเชื่อไหมว่าระหว่างสัปดาห์เนี้ยยิ่งสัปดาห์ที่มันใกล้คอนเสิร์ตวีวิวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี้ยคือหนูไม่พูดกับใครเลย กระทั่งซ้อมอ่ะทุกวันนี้ไปซ้อมเต้นอ่ะซ้อมเต้นแต่ปากขยับแต่ไม่ออกเสียง
อ๋อเก็บเสียง
save
เก็บเสียงเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้องสดเลยทีเดียวอะไรเงี้ย
ไว้
วิทนีย์ฮิวสตันค่ะ
คิดคิดว่าจะวางตัวเองเป็นเป็นแบบไหนภายในคอนเสิร์ตนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นดีว่าเลยเป็นดีว่าแก้มมหันตภัยค่ะคือใกล้กันเลย
ดีว่าเลย อ่า
มหันตภัยมีแค่แก้มแล้วก็หนูที่ร้องได้ค่ะในไทยค่ะ
อ่า
เออ
ใกล้ๆประมาณนั้นเลย